อืมเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันไอ้พวกนี้ ไอ้ ยางมะตอยมันจะมีทั่วคันแหละ ที่เป็นชายล่างอะนะที่ให้สังเกตไปเมื่อวานคร่าวๆเนี่ยพวกเนี้ยมันจะมีเป็นเม็ดๆตาม พวกชายล่างที่มันสะบัดขึ้นมาจากล้อเนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลย นะเดี๋ยวเรามาขจัด อย่างถูกวิธีโดย ใช้น้ำยาพวกเขาเรียกว่า asphalt remover เนี่ย asphalt หรือว่า tar remover asphalt ก็คือไอ้ยางมะตอยนั่นแหละ นะ คราบฝังแน่นพวกเนี้ยนี่ พวกเนี้ยเอามาใช้กับ ทำสลายคราบพวกเนี้ย ฉีดไปลองดูดูเม็ดนี้นะฉีดไป นี่มันจะเริ่มสลายมาเป็นเหลืองๆแล้วอ่ะเริ่มหายไปแล้ว แล้วก็เช็ด อ่า อันนี้ก็จะจริงแล้วแบบทำเองก็ บางคนก็ใช้พวกน้ำมันสนน้ำมันแอลกอฮอล์ต่างมันไม่ดี ถ้าอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยปล่อยให้มันละลายมันจะสลาย คราบของมัน เม็ดๆเนี่ยหายปุ๊บ ค่อยๆเช็ด ในขั้นตอนการล้างรถเนี่ย อืมดูชายล่างอาจจะชัดเจนมาก อืม ดูตรงนี้ใกล้ๆมันจะสลายสะกิดเดี๋ยวก่อนนะโฟกัสก่อนปึ๊บนี่มันจะเริ่มเหลืองแล้วตรงนี้สะกิดสะกิดเริ่มเหลืองเนี่ยสะกิดตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่ามันก็จะหลุด ถ้าไม่รู้จัก ใช้สารเคมีเข้ามาช่วยมันก็จะยากแล้วก็จะเกิดรอยขูดขีดหรือผลเสียกับสีรถเหมือนกัน สะอาดแล้วโอเค อ่าเดี๋ยวพี่ก็ต้องจัดการเรื่องนี้รอบคัน แล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อนที่จะเข้าขัด บ๊ายบาย